5 ไอเดียของขวัญวันตรุษจีน 1. ผลไม้ ผลไม้เป็นตัวเลือกที่หาง่าย ราคาไม่สูง สามารถให้ได้ทั้งเพื่อน พี่น้อง ญาติผู้ใหญ่ ส่วนผลไม้ที่สามารถมอบให้เป็นของขวัญได้ เช่น ส้ม องุ่น สาลี่ แอปเปิ้ล โดยผลไม้แต่ละชนิดจะมีความหมายมงคลที่แตกต่างกันออกไป 2. ชุดน้ำชาและใบชา ชาวจีนนิยมดื่มชากันแพร่หลาย ดังนั้นชุดน้ำชาและใบชาดีๆ จึงเป็นของคู่กันที่มีอยู่แทบทุกบ้าน ชุดชาและใบชา จึงเป็นอีกหนึ่งของขวัญที่ชาวจีนนิยมมอบให้กันค่ะ 3. หยก หนึ่งในอัญมณีที่คู่กับชาวจีนมายาวนาน ด้วยความเชื่อที่ก่อให้เกิดสิริมงคล หยกเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากได้ของขวัญราคาไม่แพง 4. อั่งเปา ซองอั่งเปาแดงๆ เหมาะเป็นของขวัญตรุษจีนที่มอบให้คนที่อายุน้อยกว่า บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้ ข้อความบนซองอั่งเปาที่แตกต่างกัน คือคำอวยพรนั่นเองค่ะ เช่น ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยมั่งมีสีสุข การงานเจริญก้าวหน้าค่ะ 5. ขนมมงคล ขนมหวานที่เหมาะจะมอบให้ในเทศกาลตรุษจีน แฝงไปด้วยความหมายดีๆให้กับผู้ที่ทานเข้าไป เช่น ขนมเข่ง หมายถึงชีวิตที่หวานชื่น ราบรื่น ขนมปุยฝ้าย หรือขนมถ้วยฟู หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟูเหมือนกับลักษณะของขนมค่ะ